ยังไม่ชนะใครนะครับสามเกมที่ผ่านมา ส่วนเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เองนะครับก็อยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับ มาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทีมเจ้าบ้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี กันก่อนนะครับวันนี้ มาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นธีรวุฒิสวนสันครับ
เริ่มเกมนะครับ เกษตรศาสตร์กับสุพรรณบุรีครับ เส้นซ้ายยังทันอยู่นะครับ ลากเข้ามาเองลากเข้ากรอบเขตโทษมาแล้วเอาละครับถึงเส้นหลังหักกลับมาแปเน้นๆแล้วโอ้โหยังไม่พ้นอันตรายครับเปิดกลับมาเน่งเน่งขวายิงกระแทกโอ้โหข้ามคานออกไปครับ มาจังหวะขึ้นมาได้จบของเอเซ่อูเซ่นะครับ เปิดมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับเสาแรก โอ้โหโชว์มาตรงนี้แล้วก็ทำได้นะครับประตูแรกของทางฝั่งสุพรรณบุรีในฤดูกาลนี้มาจากชิสุนุพงศ์ครับ
ดูครับลูกเปิดมาโอ้โหโฉบมาหม่งเสาแรกนะครับจังหวะเปิดของวงศธรตโมพุทธศิรินะครับแล้วก็เป็นชิสนุพงศ์พิมพ์สังนะครับที่ โฉบมาหม่งเสาแรกครับผ่านมือผู้รักษาประตูธีรวุฒิสวนสันเข้าไป
ลองจิววนเข้าขวาใหม่เปิดยัดเข้ามา คุกคลิกคุกคลิกระวังโดนแย่งโดนจริงๆครับเข้าซ้ายไม่ยิงกลับมาเน่งๆโอ้โห อุลตร้าแมนยังไม่ได้ปล่อยแสงครับยิงตรงนี้แปดหลานหน้า ฝากออกซ้ายมาลองจิวให้มาสวยแล้วครับเดี๋ยวลองจิวสปรินขึ้นไปแล้วนะครับฝั่งซ้ายเหลือบมองให้โอเคเข้ากรอบเขตโทษลองจิวยิงยัดเลยโอ้โห หลุดเสาไกลออกไปนะครับไม่ฉลับด้วย
สปีดขึ้นมาของลองจิวครับจ่ายมาได้ดีแล้วมอง หาเพื่อนอยู่ครับ โอ้โหตัดใจยิงเลยครับ
จากลูกนิ่งนะครับปั่นโค้งโอ้โห มุดไม่ลงครับมุดไม่ลง ไม่อย่างนั้นมีโอกาสเสียบเสาไกลเข้าไปเลยนะครับ
แต่ทิศทางพันยืนอยู่แต่ไม่ยิงครับปล่อยให้ลองจิวครับปั่นด้วยขวาครับบอลพุ่ง อ้อมกำแพงไปแล้วครับ
ในดีนี่ก็สิบห้าปีอาจจะพอมีให้เห็นนะครับที่จะอยู่ในระดับสูงเนี่ย ทำชิงมาตรงนี้ไปครับอดิศักดิ์อดิศักดิ์ รอก่อนอดิศักดิ์คืนมาเสาไกลต้องยิงแล้วครับฉลับลูกนี้โอ้โห มีโชคช่วยซะด้วยครับฉลับแล้วมันโค้งเข้าเสาไกลมุดลงไปเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเสมอแล้วครับ
ยิงลูกนี้ฉลับนะครับแล้วบอลย้อยครับ กันตพัฒน์มันปาติเองก็ได้แค่หันไปมองเลยครับไปแล้ววิ่งมากดเท้าขวาครับจังหวะไปบล็อกแล้วมันโดนเท้านะครับ สุดท้ายบอลกระ ดูครับย้อย ลอยมาครับเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ก็พิทวัฒน์นะครับคนที่เข้าไปบล็อกแล้วฉลับครับ นรเบศ เปิดมาแล้วเบียดก่อนเบียดก่อนแล้วก็ สุดท้ายเป็นผู้รักษาประตูนะครับธีรวุฒิครับ รับเอาไว้ได้นะครับปาปาจุนเด้ไปไม่ถึงจักรพันธ์ ไปที่ลองจิว ลองจิว มีตัวแรกมาขวางนะครับแต่ว่าลองจิวเปิดข้ามถึงด้วยแล้วโดนแล้วโอ้โห ไม่เข้าครับ โอ้โหจากจังหวะที่เสียบอลกลางสนามเนี่ยครับเกษตรค่อยๆเอาขึ้นมาครับ ยิงลูกนี้หลุดไปนิดเดียวครับ
แนวรับของสุพรรณบุรีพลาดแล้วครับครับดูครับลองจิวเปิดมาโอ้โหข้ามศีรษะของอศกบาไปแล้วปกติเองครับดูจังหวะนี้ก่อน
แล้ว เรียบร้อยนะครับเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับว่าให้ไม่ให้ครับ
โอ้โห ดีใจไปแล้วนะครับโอ้โหประตูที่สองและคนเดิมครับชิสนุพงศ์พิมพ์สังครับที่ทำดูเล่นเร็วครับโอ้โหนี่ครับแล้วก็พักอกแล้วตวัดยิงด้วยเท้าขวาครับ หนีธีรวุฒิสวนสันเข้าไปนะครับโอ้โห เกมรับเกษตรศาสตร์ยังไม่ทันตั้งตัวนะครับดูว่า
มีตัวอ้อมมีตัวอ้อมแต่ช้าโดนแย่งแล้วครับจะเตะเขาระวังให้ดีนะครับโอ้โหแล้วไม่เตะตรงนี้ไปแล้วตัวต่อตัวยิงขวาก่อนแล้วล่ะครับแล้วสุดท้ายบรินเนอร์ก็โบงสกัดทิ้งเอาไว้ได้ครับ
จังหวะยิงของสิทธินันท์ลูกเนืองนะครับกัปตันทีมนะครับ ช่างบอลไปยิงตรงกลางสนามครับตัดบอลมาได้ แล้วจังหวะจ่ายทำได้ดีเลยครับจังหวะนี้ของชิสนุพงศ์ แล้วจังหวะยิงก็ไปตรงตัวครับธีรวุฒิครับ แล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วครับ
จากลูกนี้นะครับจักรพันธ์จักรพันธ์ลองปั่นดูตรงนี้โอ้โห ว่ายิงลูกนี้อย่างเนียบเลยครับแต่ว่าเนื่องจากยิงทีมเก่านะฮะเลยไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่
ปั่นด้วยเท้าขวาครับโอ้โหบอลทะลุกำแพงผู้รักษาประตูพยายามที่จะพุ่งปัดแล้วครับแต่มันก็ไม่ถึงครับลูกนี้โอ้โหใช่
ทะลุแล้วทะลุแล้วไปแล้วครับไม่ล้ำแน่นอนด้านขวามีจักรพันธ์ต้องยิงเองนะครับลอจิวแล้วยิงหายเลยครับโอ้โหแซงแล้วสามประตูต่อสองนะครับทางด้านของลองจิว
โอ้โหดีใจครับสตีเฟนลองจิวครับนาทีเจ็ดสิบสองครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี พลิกกลับมานำ ให้กับ เกษตรศาสตร์ครับดูจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับจ่ายบอลมามีผู้เล่นของสุพรรณบุรียืนห้อยอยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะครับ พอดีอ่าอัสซอกบานะครับที่ยืนอยู่แล้วก็จังหวะผ่าบอลมากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงลูกนี้ครับ ยิงได้ดีด้วยครับหมดเซฟเลยผู้รักษาประตูกันทพัฒน์มันปาติครับสามประตูต่อเกษตรศาสตร์เซ็กซิครับจ่ายมาที่ อดิศักดิ์ไกรสอนครับอดิศักดิ์ไกรสอนด้านซ้ายมีลองจิวไหลต่อไปที่เว้นลองจิวลองจิวพาไปในกรอบเขตโทษโยกตัดกันมาแล้วยิงลูกนี้ยังเซฟไว้ได้ครับ กันตพัฒน์มันปาติครับทุบออกหลังไปครับได้ลูกเตะมุมครับเกษตรศาสตร์
จีเข้าไปครับจีเข้าไปแล้วกรอบเขตโทษแต่ว่าโอ้อาจารย์ให้ด้วยครับ
โอ้โห
อือให้ด้วยครับ
อืม ดูครับจังหวะ
เนี่ยอืม
อืม ณัฐวัฒน์ครับสปีดพามันกับเขตโทษนะครับ แล้วอืม
ก็ มันไม่โดนบอลนะครับ
ใช่ครับ
จ้องคำเหม่งเลยครับ ยิงลูกนี้โอ้โหเฉียบทีเดียวครับแม้ว่าจะล้มก็ตามนะครับ
โอ้โหตีเสมอได้ครั้งเหมือนกันนะครับ สุพรรณบุรี เอฟ ซี นาทีที่ แปดสิบแปด ครับจากจุดโทษของสิทธินันท์รุ่งเรืองครับผู้รักษาประตูนี้ไปอีกทางเลยครับ ส่งมาครับสุพรรณบุรี นะครับวิ่งไปแล้วยิงไปซ้ายตัวเองโอ้โหยิงลูกนี้ หมุนตัวล่วงเลยครับแต่ว่ายังดีครับบอลตูนตะข่ายครับ ไปผิดทางนะครับจิรวุฒิสวนสันครับ สามประตูต่อสามนะครับนาทีที่แปดสิบแปดครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ตามตีเสมอเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ
ตะโกนบอกเล่นหน่อยเล่นหน่อยแต่ว่าเนี่ยครับเอาละเสียบอลไหมเสียบอลละเป็นเรื่องเลยครับสี่ต่อหนึ่งครับสี่ต่อหนึ่งเอายังไงดีรองจิวซ้ายมีแล้วไม่ล้ำด้วยเน่งเน่งแล้วหักกลับมาโอ้
อ้าว โอ้
อาดิศักดิ์ไกรสอนแทบไม่เข้าครับโอ้โหแต่ลูกนี้ โอ้โหคนเปิดเปิดเหมือนไม่อยากให้ยิง
โอ้โหแล้วยิง้
โอ นี่ถ้าเกิดแปะเรียดมามาแล้วคนมันวิ่งเต็มสปีดนะครับก็ก็พลาดนะครับ
ลูกนี้ ครับดูครับลองจิวเลือกได้ครับขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ครับเลือกไปซ้ายครับแล้วจังหวะเปิดมาโอ้โหโด่งไปแล้วจังหวะที่จะแป
เล่นยาก
บอลไม่โดนบริเวณหน้าแข้งนี่นะครับมันไม่โดน โอ้เต็มเท้าครับ
มีไหมแม่
โอ้โห ลองจิวโวยครับ
สุดท้ายจบไปนะครับสุดเดือดเลยครับเกมคู่นี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นทางด้านของสุพรรณบุรีแบ่งแต้มอย่างมันสุดๆครับกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับสามประตูต่อสามผลัดกันนำผลัดกันตามเลยครับ
สุพรรณบุรีครับได้ประตูขึ้นนำก่อนนาทีที่ห้าครับชิสนุพงศ์พิมพ์สังครับก่อนที่ยศศักดิ์ชวนะครับตีเสมอนาทีที่สี่สิบเอ็ดแล้วก็ชิ